คุณปรับ mindset 3 ข้อนี้ คุณสำเร็จแน่นอนค่ะ ในการทำผลงานวิจัยเพื่อประเมินชำนาญการพิเศษหรือประเมินเชี่ยวชาญ ซึ่งก็มีพี่น้องพยาบาลวิชาชีพหลายท่านเลยนะคะ ได้ทักเข้ามาปรึกษาพี่ปุ้ยนะคะว่า เริ่มไม่มั่นใจ เริ่มมีความสับสน เริ่ม มีความยากลำบาก หรือบางคนก็มีความท้อแท้ในการที่จะทำผลงานชำนาญการพิเศษนะคะ ในคลิปนี้พี่ปุ้ยอยากให้พี่น้องเรา ปรับ mindset หลักๆ 3 ข้อนี้เลยนะคะ ข้อที่ 1 เลย ให้มองว่าหน้างานพยาบาลที่เราทำเนี่ยเป็นหน้างานที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ แล้วก็ ให้มั่นใจว่า งานวิชาการหรืองานวิจัยที่เราจะลงมือทำหรือลงมือดีไซน์ที่จะลง intervention กับคนไข้ เป็นผลงานที่สุดยอดมาก เป็นผลงานที่ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะคะ ได้ดูแลคนไข้ ได้ต่ออายุ ได้ต่อชีวิตให้กับคนไข้ และสุดยอดของการเปลี่ยนโลกจากผลงานวิจัยที่เรากำลังจะทำอยู่นะคะ แล้วก็ mindset ข้อที่ 2 ก็คือ ให้เราเปลี่ยนจากคำว่าไม่ไหว ให้เป็นทำทีละนิด แต่ว่าไม่หยุด อันนี้เราก็เข้าใจตรงกันนะคะ พี่ก็เข้าใจพี่น้องเราทุกท่านเลยนะคะ คือขั้นตอนของการทำผลงานวิจัยเพื่อประเมินตำแหน่ง หรือว่าเลื่อนระดับจาก ชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษ จากชำนาญการพิเศษขึ้นมาเป็นตำแหน่ง เชี่ยวชาญเนี้ย มีรายละเอียดมีความซับซ้อน แล้วก็มีขั้นตอนที่ ยุ่งยากพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มว2หรือว่าว19 แต่คุณเชื่อไหมว่าเวลาที่เราจะปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่า หลายคนนักวิชาการหลายคนหลายท่านที่จะเปลี่ยน โลก ก็จะไม่ได้เปลี่ยน แค่พลิกฝ่ามือเข้าใจไหมคะ จะต้องมีขั้นตอนค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วก็ค่อยๆดำเนินการ คุณไม่จำเป็นต้องทำให้เสร็จภายใน 1 วัน 1 สัปดาห์ หรือว่า 1 เดือน คุณไม่ต้องทำให้เสร็จทุกกระบวนการจาก 1 ถึง 10 ขั้นตอน ให้มันเสร็จภายในวันเดียว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว พี่แนะนำให้คุณค่อยๆทำ ทีละนิด ทำวันละนิด วันนี้เราตั้งใจว่าเราจะเริ่มทำแล้วนะ เราจะเริ่มทำวิจัยแล้วนะ วันนี้เราจะได้ ประเด็นการวิจัยเราจะได้คำถามการวิจัยเพื่อต่อยอดไปสู่กระบวนการอื่นๆวันนี้เอาแค่นี้พอนะคะซึ่งก็จะทำให้เรามีความภาคภูมิใจและเป็นความสำเร็จทีละนิดทีละนิดค่อยๆก้าวไปจากขั้นตอนที่1ไปขั้นตอนที่2แค่นี้เองคุณก็จะเสร็จทั้งกระบวนการเสร็จทั้ง10ขั้นตอนนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำงานใหญ่ๆหรือเริ่มต้นอะไรใหญ่ๆคุณจะต้องเริ่มต้น ในกิจกรรมเล็กๆก่อนนะคะซอยออกมาให้เป็นกิจกรรมที่1ที่2ที่3เพื่อที่จะผ่านในขั้นตอนที่1ให้เราปรับ mindset แล้วก็ให้พยายาม คิดแล้วก็ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะแบบทีละเล็กๆแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยวันนี้เราได้ประเด็นการวิจัยแล้วนะเราตั้งคำถาม การวิจัยแล้วว่า ตั้งคำถามว่าหน้างานว่าถ้าฉันทำวิจัยเรื่องนี้ฉันจะแก้ปัญหาคนไข้แบบนี้ได้ไหมฉันจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ไหมคนไข้จะได้รับประโยชน์อะไรจากงานวิจัยที่เราทำหรือจากการปฏิบัติทางการพยาบาลการที่เราลง intervention ลงเป็น practice ใช้ทักษะ ของการพยาบาล ใช้ทักษะของการที่เราทำงานหน้างานเนี่ยลงกับคนไข้แล้วคนไข้ได้อะไร วันนี้เราสำเร็จแล้วนะคะ1กิจกรรม1เรื่อง ให้รางวัลตัวเองสิโดย ให้ ไปออกกำลังกาย หรือว่า ไป ร้านกาแฟจิบกาแฟ เบาๆฉลองความสำเร็จในการที่เราคิดประเด็นการวิจัยได้ในการที่เราตั้งคำถามการวิจัยได้เนี่ยก็เป็นความสำเร็จเล็กๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็เราจะสำเร็จเป็นขั้นตอนใหญ่เองเราก็จะผ่านไปแล้วนะขั้นตอนที่1ในเรื่องของการคิดประเด็นการวิจัยอันนี้ยกตัวอย่างนะคะว่าให้เราค่อยๆทำไปค่อยๆก้าวทีละก้าวค่อยๆทำกิจกรรมเล็กๆไปแล้วเราก็จะสำเร็จเองนะคะใน mindset ข้อนี้เนาะ เราจะต้องเปลี่ยนคำว่าฉันทำไม่ได้หรอกฉันทำไม่ไหวหรอกมันหนักเกินไปมันยิ่งใหญ่เกินไปมันซับซ้อนเกินไปเกินกว่าที่ฉันจะทำได้ให้เปลี่ยนจากคำว่าทำไม่ได้ทำไม่ไหวให้เป็นทำทีละนิด แต่ทำไม่หยุดเราจะไม่หยุดเดินนะคะเราค่อยๆก้าวไปเราค่อยๆเดินไปทำไปวันละเล็กวันละหน่อยเราก็จะสำเร็จเองนะคะอันนี้เป็น mindset ข้อที่2เนาะที่อยากจะแนะนำพี่น้องพยาบาลวิชาชีพของเรานะคะที่หลายท่านที่กำลังจะทำผลงานวิจัยเพื่อยื่นประเมินจากชำนาญการพิเศษนะคะเป็น จากชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษและจากชำนาญการพิเศษไปเป็นเชี่ยวชาญนะคะ ทีนี้พอ mindset ข้อที่3อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ให้เราคิดว่าในเส้นทางนี้เราไม่ได้เดินคนเดียวเราไม่ได้ทำคนเดียวเรายังมีเพื่อนร่วมแก๊งเรายังมีที่ปรึกษานะคะ หาพลังงานดีๆจากเพื่อนร่วมแก๊งเรานี่แหละเพื่อนท่านใดที่ไม่พร้อมที่จะทำแล้ว มีพลังลบมากๆเลยมองอะไรเป็นลบไปหมดเลยมองอะไรที่เป็นปัญหาและอุปสรรคไปหมดเลยเราก็อาจจะยังไม่คุยกับเพื่อนท่านนั้นนะคะ ยังไม่ต้องคุยกับเพื่อนคนนั้นนะคะหาเพื่อนที่ เดินไปด้วยกันอุดมการณ์ที่ทำไปด้วยกันเพื่อนต่างโรงพยาบาลเพื่อนต่างจังหวัดที่อยู่ในเวเดียวกันที่กำลังจะทำผลงานวิจัยเพื่อประเมินเลื่อนระดับเพื่อนที่ต้องการความก้าวหน้าเพื่อนที่ไม่หยุดเดินเพื่อนที่มีความแอคทีฟมีพลังบวกเติมพลังเติมไฟให้กันและกันให้เราอยู่ในเวนี้นะคะและที่สำคัญนะคะ เราจะต้องหาพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงผู้รู้จริงผู้มีทักษะมีความเชี่ยวชาญในการทำผลงานวิจัยนะคะ ผู้ที่รู้ขั้นตอนของการทำชำนาญการพิเศษเมื่องานวิจัยเสร็จแล้วนะคะการที่เราจะไปต่อ ในระดับชำนาญการพิเศษ หรือว่าระดับเชี่ยวชาญเราจะต้องมี mentor หรือมีพี่เลี้ยงส่วนตัวในการพาคิด พาทำมีที่ปรึกษาพาเขียนนะคะจากเคลื่อนเรา เคลื่อนตัวเราเคลื่อนพลังงานเราจากจุด A ไปจุด B จากขั้นตอนที่1ไปขั้นตอนที่2ที่3ที่4ที่5ที่6จนกระทั่งเราส่งผลงานเพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะการที่เราหาพลังงานบวก แล้วก็มีพี่เลี้ยงส่วนตัวมี mentor ที่เราสามารถที่จะปรึกษาหารือนะคะเป็นพี่เลี้ยงเป็นที่ปรึกษาพาคิดพาทำพาเขียนพาเดินจนกระทั่งส่งผลงานและข้อนี้นะคะพี่ปุ้ยก็มี ข่าวดีว่าเปิด รับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวในการทำผลงานวิจัยเพื่อประเมินชำนาญการพิเศษ และประเมิน เชี่ยวชาญของพยาบาลวิชาชีพนะคะของพี่น้องเรานะคะซึ่งทางพี่ปุ้ยแล้วก็คณะอาจารย์มีความมั่นใจแล้วก็มีประสบการณ์รวมทั้งทักษะ ในการทำผลงานเพื่อพาพี่น้องพยาบาลวิชาชีพก้าวข้ามอุปสรรคแล้วก็เดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางและวัตถุประสงค์ที่เราต้องการได้แล้วทักมาคุยกันนะคะ